สินกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกคน
ที่แล้วกัน นี่ครับความพร้อมครับย้ำก่อนเกมตรงนี้นะครับใครที่เข้ามาใน
สบายดี มื้อนี้ เชียร์บอลไทยกันบ่พี่น้อง
บี จี Sport นะครับ
พ่อบ้านลาวแล้วก็
กดไลค์
อ่าน้องหนุ่ม
หนุ่มไทย
และกดแชร์
ไทยจะถามว่ามื้อนี้ชิงว่ากี่ศูนย์อ่ะ
เราจะมาสร้าง หลายๆอย่างที่เป็นปรากฏการณ์ให้กับทีนี้ด้วยกันนะครับทีมชาติไทย
ให้ไทยเฉือนๆสักสองหนึ่งแล้วกัน
แต่พี่ว่าไทยชนะสามหนึ่ง
ในเกมวันนี้ออกสตาร์ท
โอเคครับ
รอติดตามไทยชนะสามหนึ่ง
วินาทีแรกเราอาจจะทองด้วยหนึ่งประตูนะครับ
ได้แชมป์ในบ้านพี่น้อง
ไม่ยากเกินนะประตูเดียว
กำลังเชียร์สดๆกันเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะ
เราจะพลิกกลับมาเป็นแชมป์ให้ได้
จะเริ่มแล้วเริ่มเกมแล้วมื้อนี้
ใช่ครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะ
แล้วเราจะทำสถิติยอดคนดูที่มากที่สุดในสยามประเทศกัน
โอ้คนดูอะเต็มราชมังเลยพี่น้องเอ้ย
กด Subscribe ด้วย
ฝากฝากติดตามกันด้วยนะฮะวันนี้
มามาลุ้นกันสักหน่อยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ดูครับประตูเดียวครับทุกอย่างจะกลับมาเท่ากันหมดนะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เฮาบ่อยเห็นเด้อเฮาเมืองอยู่นี่แต่ว่า
นะครับ
ย่านติดลิขสิทธิ์ปะเนาะ
ใช่ครับ
แน่
ใครที่อยู่ที่สนามครับ
โอ้ยคนแน่นเลยเนาะ แดงๆนี่เวียดนามไว้แดงๆน้อยๆนี่นะ
แล้วฟังเราไปด้วยส่งเสียงในสนาม
ใช่ครับฝั่งสี
เวียดนาม
ทักทายมาหน่อย
แดงคือของทางเวียดนามเขาเลย
ไม่ใช่ส่งเสียงในสนามให้นักบอลที่
เออเออเออ
ว่าหลายคนก็ก็ฟังเราไปด้วยนะครับ
เกมกำลังจะ
น่าจะเป็นทีมเยือนหรือเปล่าได้เริ่มเคลียร์บอล
เริ่มนะครับ
กรรมการมาจากเกาหลีใต้ทั้งสามคนเลยสี่คนวะ
ฝั่งของเวียดนามนี่จะได้
ใช่
โอ้ไอ้บราซิลเนี่ย
เริ่มเกมก่อนนะครับชุดสีแดง
ดาวยิงอันนี้ดาวยิง
เวียดนามเนี่ยเขา
<laughs>
ดาวยิงของเวียดนาม
ยังไม่แพ้ใคร
อ่ะเหงียนมาเลยพี่น้อง
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวแพ้เกมนี้ทีเดียว
นับพลังอ่ะ
นับถอยหลังล่ะ ลุ้นกันเนาะว่าจบเกม
เอาอะไรครับ
สู้สู้ครับ
คิกออฟครับ
ประมาณล่าว่าสามหนึ่ง
ตีครับโอ้โหมีผู้ด้วยโอ้ตกใจกันทั้งสนาม
โอ้มีผู้นำโอ้งามงามงาม
เหลือจากปีใหม่พอดีครับ
ครับผม
ไม่ใช้ต่อ
จุดพลุ
อะไรครับแล้วเป็นเดวิสเก็บมาได้ครับพอรู้เดี๋ยวมีพลุครับ โนาธานนี้ออกสตาร์ทนะครับ สุนัน
อ่ะ
มาตั้งจังหวะกันครับ เหลือเทพที่ลงมาเชื่อมเกมเลย
เป็นยุคใหม่นะเนาะยุคใหม่ใช่ไหม
ให้ทิตพร
generation ใหม่ใช่
ไม่ได้เอ้าโดนเข้าข้างหลังแล้ว
เออยุคใหม่
เซตใหม่
เรียกฟาวได้ครับ
อ่าฟาวฟาวเลย
ยัง ตื่นในการจับจังหวะอยู่เหมือนกันครับ
โหโหได้โหไปเวลามันจับบอลโหหนักๆเลย
อืมกดดันกดดันครับบ้านเขาบ้านอันนี้บ้านเรา
อืม
บ้านเขาบ้านเรา
ไป
มาเกมเล่นไปแล้วก็สุพนัน
กำลังใจเราดีกว่าครับ
ให้มาที่ วีรดลครับลูกแรกนั่นคือสิ่งที่ ทุกคนที่ดูถ่ายทอดสดต้องการเหมือนกันครับวีรเทพ
ไปไปออกมาไว้นี่นั่น
ไหลมาสุภโชคสุภโชคไหลมาที่จากรทันไหมสุดเส้นเปิดลูกนี้เรียกได้หรือเปล่า
สวยลุงนี่ เปิดเออเดี๋ยวเตะมุมเตะมุม ได้ปะ
ไม่ให้ครับ
ไม่ให้กรรมการไม่ให้พี่น้องเอ้ย
อังยองเลยครับจังหวะแรก
สิครับอย่ามาโกโกวาโกวาชิสุดาครับ
บอลน่าจะกระดอนมาโดน
โดนเขาออกเต็มๆโอ้
โอ้โห
เออโดนออกนั่นน่ะ
โห จ้าตั้งแต่ช็อตแรกเลยเหรอ
เห็นแต่เกมตั้งแต่อยู่เวียดนามแล้วกรรมการก็ตัดสินแบบนี้นะ
เสียโกโกวาจัดการซะ โอ้
เออ
นี่โดน
เห็นจากมุมไกลว่าโดนผู้เล่นเวียดนามออก
คนนี้ออกเนี่ย
อืม
เริ่มเลยเหรอ
ตอนนี้ต้องมั่นใจจริงๆครับ เวียดนามครับได้ ไปจากประตูครับ วิ่งเที่ยว
ไปไป
กลางสนาม
ระวังระวังระวังไอ้ดำมาระวังบักดำมา
กลายเป็นบอลของเวียดนามเหมือนกันครับ
อ่าดำนี่เนี่ยดำ
เวียนวันวี
เงียนวังวี
โอ้โหครับ น่าจะมีคนบวชครับในสนาม
ไปครับ
วันวีจะเปิดไม่ผ่านแล้วได้ด้วยครับอ่า
เอ้
แม่ตรงนี้
เห็นบ่
เทสเดวิสครับ
อ่ะ
กลับสู่เกมได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บอลล่ำบอลล่ำ
เร็วครับ นี่คือหน้าที่น้องดีใจแล้วนะครับ
นาทีที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้อง
โอเบสเฮ้ย
เป็นตรงนี้
ยูยิงโร
รู้ตัวรู้ตัวครับแต่ว่ามีสมาธิกับเกมครับเอาครับขาดแค่ลูกเดียวครับ
อ่า มามาลุยลุย
ลุยกันต่อครับพี่น้อง
นี่แหละครับประตูที่เราต้องการครับ
สวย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 
คือเขาพลาดนิดเดียวครับเนี่ยเขาจ่ายแล้ว
ยิงไกลของเบนเดวิสครับ
แล้วโอ้โหไปดักแล้วเรายิงสวนเลยครับ
อืมยิงได้สวยยิงได้งามนะเออ
ประตูโดนบังทางด้วย ประตูโดนบังทางด้วย
โอ้ไม่ brother
งาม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 
นี่ครับอ่าคือตัวที่ไปอัดใส่วีระเทพครับตัวนี้แหละครับ
โอ้เสียบเสาเลย
ยิงเสียเสา สุดยอดครับเบเดวิสเอาครับขาดแค่ประตูเดียว
มามาอีกประตูหนึ่งอีกประตูหนึ่ง
เอาไอ้ที่ออกออกไปกลับมาได้แล้วนะครับออกไปเข้าห้องน้ำกลับมาได้แล้วนะครับพีทีสปอร์ต
สามหนึ่ง สามหนึ่งพี่น้อง
สามสองแล้ว
เออ
มีหายไปแวบนึงนะครับ
จากล้านหก
ไทยจะชนะสามหนึ่ง
หายไปประมาณห้าแสนนะครับเมื่อสักครู่ขอบใจนะครับ
แต่ว่าถ้าชนะสามหนึ่ง
ไม่ยอม
เป็นจะไง
เป็นใครนะครับ
มันได้เกี่ยวกันไหม
อะไร
ศรัทธาครับกลับมา
นี่เป็นไงกลับมาตลกแล้วเว้ยพวกเรา
มัน มัน เท่ากันต่อเวลาอันบ่
อย่ามานะครับคุณต้องกลับมานะครับคนไทยครับ
ใช่ไหม
เออทรงเล็งซอกแซก
ถ้าเราชนะสามหนึ่งเราก็ชนะเลยไง
เราชนะเลยสามหนึ่งชนะเลยใช่ไหม
ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมา
ชนะเลยชนะเลย
เออมันมีมน
นี่วิ่งมาทันัที
ไม่มีจุดโทษไม่มี
โอ้โห
ไม่มีจุดโทษไม่มีอาเวโกเนาะเออเออ
ต่อเวลา ใช่
เออเอาเลยครับโอ้โห
ถ้าชนะสามหนึ่งมันเหมือนประมาณล่าเบานะพี่น้อง ไทยได้แชมป์
ตูจุดความหวังเลยครับ
มามามา
สองหนึ่งยังไม่ชนะต้องสาม
อ่า
ถึงครับ
หนึ่งเท่านั้น
สามหนึ่งสองหนึ่ง
เสมอกันถ้าสองหนึ่ง
สองหนึ่งเสมอกันเออต้องสามหนึ่ง
ก่อนเล่นไฟเอาคืนทรายไปก่อน
เป็นไป
แต่เป็นหน้าเพิ่นเขาแรงเลยเขาบอนเขาแบบ
เตะเข้าจากด้านหลังนะครับ
คือว่าสถานการณ์เนี่ยถ้าครึ่งแรกเราตามหลังศูนย์หนึ่งเนี่ยมัน
แห้งเกิน
บรรยากาศมันต่างกันเลยแต่ว่าลูกตั้งเตะต้องระวังนะครับ
ใจห้าขวด
เขามีลูกสูตรเยอะนะครับบางทีเสาสองจังหวะโหมช
อะไรอาพินใจก่อน อ่ะจบเครื่องแรกเลย
ครับ
เป็นจังไงถือว่า โชคดีอย่างหนึ่งคืออะไรยังนะบักดำบักดำ <laughs> เออ
อ่า ใช่ครับคือประตูตามตีเสมอเรา ในเกมเนาะหนึ่งหนึ่งตามไล่มาเป็นสกอร์รวมสองประตูต่อสามอันนี้ก็คือเราอะ
เออ เออ
ทำทำช้อยนี้ได้ระดับหนึ่งแล้วก็เรื่องที่สองอ่ากองหน้าเขานะครับเจ็บ
เออเจ็บ
ครับอันนี้เจ็บเขาเจ็บเองนะเราไม่ได้ทำฟาวล์นะครับ
ก็ดี คือ มันอาจจะจับเจ็บในนัดที่แล้วนะ <laughs> ขออีกสองลูกพี่น้องเพราะว่าล่าว่าเฮ็ดได้
อ่า อีกสองลูกครับ
ไทยฮึดฮึดแน่นอนเพิงหลังนี่ฮึด อันนี้เฮาได้เจอกับเวียดนามจริงๆจังๆนี่นี่สองลูกได้แน่นอน ฟันธงพี่น้อง ไทยมื้ออื่นน่ะฉลองแชมป์กันได้โลด
อ่าสามต่อคืนนี้สามหนึ่ง
แล้วก็สามหนึ่งได้แชมป์อันนี้ฟันธง
อ่าได้แชมป์ ครับ
มั่นใจ
กำลังใจเราดีครับเล่นในบ้านเราด้วย
เกมมาเรื่อยๆเกมมาเรื่อยๆนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เกมโมเมนตัมกำลังกลับมาเป็นฝั่งเราครับ
อืมอืมมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว ดังนั้นเหมือนที่ประบาลล่าวาแล้ว สามหนึ่งเนาะตอนนี้จบครึ่งแรกแล้วพี่น้องพักกินน้ำกินทานก่อน
พักกินน้ำกินท่ากันก่อนนะ
พักกินน้ำกินทานกัน
ครับผม
เออ แล้วค่อยเครื่องหลังค่อยมาเชียร์กันต่อพี่น้องเนาะครับ
แบดเบิร์ดแบดเบิร์ด
ครับ
บู
หลังจากเมื่อคืนนะพี่น้องดูบอล บอลไทยแล้วกับเวียดนามเนาะ เมืองไปเมืองมาเชียร์ไปเชียร์มาพี่น้องเอ้ย แบตโทรศัพท์ก็หมด <laughs> เชียร์ว่าให้ได้ชนะ สามหนึ่ง สุดท้ายแพ้นะพี่น้องเนาะก็อด แชมป์ไปในปีเนาะ พอตอนดึกมาก็มาเชียร์ลิเวอร์พูลพี่น้องเอ้ย เสมอก็คล้ายๆกับ แพ้แล้วพอเสมอแมนยูบ่ได้ว่าแมนยูเป็นทีมบ่เก่งเก่งแหละแต่ฟอร์มเขาบ่ดีนี่แต่ว่าลิเวอร์พูลเราก็ คือว่าเล่นกันแล้วฟอร์มตกกันทั้งทีมแล้วเนาะมื้อคืนนี่ก็เลยแบบ เสมอก็ บ่ค่อยดีใจนะเสมอก็ก็เกือบกับแพ้แล้วสำหรับพ่อบ้านลาวเนาะ อ่าบอลไทยก็เชียร์กันกับน้องที่ทำงานก็แพ้ นัดกันว่าบอลลาวว่าจะชนะ สามหนึ่ง แต่บ่เป็นอย่างที่คิดพี่น้องเนาะพอตอนดึกมามาดูลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลก็เสมอแมนยูพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ มาส่งของ ไปรษณีย์ไทยเนาะพี่น้องเนาะส่งข้ามไปลาวส่งข้ามไปให้พ่อเนาะพ่ออยู่บ้านแกนะเนาะ ตอนนี้เรามาอยู่ลาดพร้าวร้อยสามสิบแปด ร้อยยี่สิบแปดพี่น้อง บรรยากาศเขามาที่แรกที่ว่าจะเป็นซอยแบบโล่งเลงมาเมืองโอ้มัน อาคารบ้านช่องมันหลายหลายพี่น้องอยู่ตรงนี้เนาะ ใช้เมืองนำกันเนาะพี่น้องเนาะ